สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราสั่งสินค้าจาก ลาซาด้า มาหลายวันแล้วครับ เราไม่มีเวลาจะเปิด ข้างในดูครับ ว่าสินค้าเข้ามาคุณภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ วันอาทิตย์แล้วครับ มีนาคม หกห้า ครับ เรามาดูสินค้าว่าข้างในเขา เรียบร้อยไหมครับ ดูสินค้าครับ ว่าสินค้าเราสั่งมาจะครบไหมครับ คุณผู้ชม มาดูครับ อืม ใส่ถุงมาดีครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับ อะไรเครื่องตัดหญ้าครับคุณผู้ชม เราสั่งมาสองตัว นี่อะไรเอ่ยอ๋อ แล้วข้างในเป็นอะไรนะครับ กระดาษนี่ ไม่มีอะไรครับกระดาษ กระดาษที่อยู่ผู้ส่งผู้รับไม่เป็นอะไรอืม ไม่มีอะไรครับ มาแกะดูข้างในเลยครับว่า หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ๋อนี่ครับ เป็นลานสตาร์ท เกี่ยวกับ เครื่องตัดหญ้าครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมว่าน่า อ่า น่าจะเป็นอลูอลูมิเนียมหล่อนะครับ คงไม่ใช่เป็นเขาเรียกไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นโลหะหล่อนะอลูมิเนียมหล่อ มันมีอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆแบบอะไรนะครับเป็นโลหะหล่อนะครับแต่นี่มันเป็นอลูมิเนียมหล่อ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับแล้วพ่นสีเป็นสีทองนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่า ทนในการที่ว่า ทนในการ ไม่ ไม่แตกง่ายครับแต่ถ้าตกไม่แน่นะครับ <laughs> แต่ถ้าตกลงพื้นซีเมนต์ไม่แน่นะครับ เรียบร้อยไม่เรียบร้อยครับสองตัวครับ เอามาดูตัวนี้จะตัวนี้ครับ เรียบร้อยไหมครับอ่าชักดึงดูครับ นี่ครับ เป็นโลหะคือว่า ดูท่าทางแข็งแรงนะครับ ราคาสองตัวนี้ก็ รวมค่าส่งแล้วก็สามร้อยบาท สามร้อยบาทตัวละร้อยห้าสิบก็ถือว่าถูกนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเราไปซื้อ หน้าตาแบบโลหะแบบนี้นะครับผมว่า ดีไม่ดีเกือบพันบาทนะครับผมว่านะครับ ไปซื้อตามร้านที่ จำหน่าย อะไรเครื่อง การเกษตรนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมว่าดีไม่ดีเกือบพันนะพันมีทอน <laughs> มาดูหน้าตาที่จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือผมสั่งชุดก่อนนะครับ ชุดก่อนเจ้าตัวนี้ก็นี่ครับ ชุดก่อนเจ้าตัวนี้ก็รวมค่าส่งแล้ว ร้อยห้าบาทครับรวมค่าส่งนะครับนี่ชุดก่อนนี่มันเป็น เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ดูหน้าตาครับพลาสติกแข็ง แต่ส่วนใหญ่เจ้าตัวนี้ไม่พังหรอกครับส่วนมากจะพังก็จะพังลานด้านในครับท่านผู้ชม พังลานด้านในด้านในจะพังง่ายครับ เดี๋ยวมาเปรียบ เปรียบเทียบดูครับ ว่า หรือบางครั้งก็สายสายขาสายขาดง่ายครับนี่ครับเวลาเราดึงนะครับ เราดึงลานพวกนี้อย่าไปดึงสุดแขนครับเพราะพวกนี้พวกนี้มันเป็นลานเบาครับ ดึงดึงดึงประมาณเท่านี้แหละครับ ดึงนี่ครับ ดึงนี่ก็ปล่อยนี่ครับ ดึงนี่ก็ปล่อยอย่างนี้นะฮะนี่ครับดึงแค่นี้พอครับ นี่ก็ประมาณ สี่สิบเซนครับไม่ถึงห้าสิบเซนนะครับอย่าไปอย่าไปอย่าไปดึงแบบนี้นะครับสุดมือไม่ได้นะครับ ดึงแบบนี้ไม่ได้ครับ ลานข้างในมันจะรูดครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ครับเทคนิคในการดึงดึงใช้สำหรับ ตัวสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ มาดูมาดูความแตกต่างครับราคา ราคาร้อยห้าสิบกับร้อยร้อยห้าบาทนะครับดูความแตกต่าง มาดูสายครับ นี่มาดูสายครับดูผู้ชมครับ อ่าดูสาย สายนี่เขาจะใหญ่มากคุณผู้คุณผู้ชมดูครับสายนี่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ความแตกต่างครับ ความแตกต่าง อันนี้ราคาถูกร้อยห้าบาทนี่ตัวนี้จะตัวดำนะครับร้อยห้าบาทรวมค่าส่งนะครับ ระหว่างเจ้าตัวนี้ร้อย เจ้าตัวนี้ร้อยห้าสิบนะครับเพิ่มอีกตังไม่กี่บาท ดูสายเขาครับ นี่ครับ เจ้าตัวสีทองนี่นะครับ อ่า ขวามือของท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับดูความแตกต่างสายเขาจะ ใหญ่ครับสายเขาจะใหญ่แบบนี้จะทนนะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับทนมากครับสายจะทนไม่ขาดง่ายครับ
สรุป
นี่ครับ แต่ลานลานเดินเบาดังเดินเบาข้างใน ยังไม่แน่ครับ เราไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับคุณผู้ชมตอนซื้อมาสองตัวเป็นอะไรครับ ทดลองซื้อใน ลาซาด้าว่า เจ้ารุ่นนี้เป็นยังไงนะแต่ผมว่า
มึงเขารู้สึกว่า
เพิ่มตังอีก
มันใหญ่
ประมาณสัก
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
สี่สิบห้าบาทผมผมว่า มาซื้อตัวนี้ดีกว่าครับสายเพราะสายเขาเขาใหญ่ครับ มีใน ลาซาด้า นะครับคุณผู้ชมสายเขาใหญ่มาก แค่สายเราก็รู้ว่าเขาทนนะครับ แต่ร้านข้างในนี่ก็ถือว่า น่าจะทน <laughs> ทนอยู่ครับขนาดสายเขายังให้มาเบอร์ใหญ่ครับ นี่ครับ อย่างไอ้เจ้าตัวบล็อกนี่ทำมาก็ทำมาดีครับตัวนี้ไอ้ตัวบล็อกนี่ทำมาไง แบบนี้ครับดูมันก๊อกแก๊กหน่อยนะครับคุณผู้ชมแต่ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่เจ้าตัวนี้มันทำมาดีมากเลยครับคุณผู้ชม ดีจริงๆครับ แค่สายก็รู้ว่าโอ้โหสุดยอด เบอร์ใหญ่ขาดยากนะครับ
เดี๋ยวลองฟังได้ยินมึง
ขาดยากแต่ดีไม่ดี ลานเดินเบาจะพังกว่าสายกันเลยครับ <laughs> ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ครับว่าหาซื้ออย่างไรที่
ชีวิตเนาะ
ของดีของไม่ดีครับ แต่วันหลังผมคงจะซื้อเจ้าตัวนี้แล้วครับเพิ่มเงินอีกสี่สิบห้าบาท
สรุปมากูมาแล้ว
สายสายถือว่าได้สายมาเบอร์ใหญ่ครับ นี่ดูการทำแบบนี้ครับนี่ครับ การทำแบบนี้ก็ถือว่านี่ครับ ผลิตมาดีครับ ทำเรียบร้อยครับนี่กึบแบบนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ราคาถูกนะครับทำมาดูครับดูนี่ครับ อ่ะเจ้านี้ก็กึบ <laughs> นี่ครับ ผลิตมากองแก๊งครับ อืม
มึงเคยแบบปวดปวดขี้แล้วก็
ถือว่า
ขี้ไม่ทันไหม
เพิ่มตังอีกสี่สิบห้าบาท ได้สินค้ามา ครับแก้วดีครับ
มึงในบางที
อีกหน่อยผมคงจะซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ มาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าซื้อมาขายผมก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ
เดี๋ยว
<laughs> ขายตัวเท่าไหร่
ก็แล้วกัน
ก็ตัวละสองร้อยก็จะได้ได้กำไรอยู่ครับ สองร้อยก็น่าซื้ออยู่นะครับ <laughs> จะไปซื้อที่อื่นแพงนะครับคุณผู้ชม ห้าร้อยเผลอซื้อไม่ได้ครับเจ้าตัวนี้นะนี่นะครับหน้าตาแบบนี้ <laughs> ร้านทั่วไปนะครับที่ขายอะไรเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ตัวห้าร้อยแบบนี้ ผมว่าไม่มีขายนะครับกว่าจะเลยเลยกว่าห้าร้อยไปห้าหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมของดีครับ <laughs> แต่เขาไม่ได้ติดยี่ห้อนะครับ ถ้าติดยี่ห้อเข้าไปก็โห ยี่ห้อดังๆเนี่ยครับสุดยอดเลยครับ
อะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าก็คงจะจบคลิปไว้เท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับท่านผู้ชมทั้งบ้าน บ๊ายบายครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ
เริ่มทำตั้งแต่เช้าแล้ว